ตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคุณถาครับเพราะว่าคือประชาชนที่อยู่ตอนนี้เขาเขามีภาวะเหน็ดเหนื่อยกันบ้างหรือยังเพราะเขารอกันมาทั้งคืนตั้งแต่เมื่อคืนจนนี่ก็มาเย็นอีกวันหนึ่งแล้วเนี่ยฮะ
ตอนนี้ก็เป็นห่วงทีมแกนนำครับคุณเฟิร์นกับคุณฝน
ครับ
ค่ะ
เนาะที่เป็น Active Citizen ของเราเนี่ยก็เมื่อกี้เพิ่งคุยกันล่าสุดก็แบบอ่อนเพลียมากแล้วต้องดมยาดมแหละเอาจริงๆเนี่ยเขาก็เตรียมใจมาว่าเรื่องทุกอย่างมันจะจบวันนี้เขาก็ไม่คิดว่ากกตจะมาโพะ
ค่ะ
ต่อไปอีกสองวัน
ตั้งแต่คุณถามาเนี่ยบรรยากาศการคุยเนี่ยมันมันมันเริ่มมันมันเริ่มด้วยเรื่องอะไรแล้วมันกำลังไล่ไปถึงจุดไหนฮะตอนนี้
จริงๆเนี่ยจุดเริ่มต้นมันมาจากมันมีเพจซึ่งเป็นกองเชียร์สนับสนุนพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งเขาเอ่อเรียกอะไรโพสต์ล้อเลียนว่าแบบเฮ้ยมันจะมีการนับคะแนนใหม่นะ
อืม
อืม
มันก็เลยทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยแตกตื่นกันมากนะครับว่าเฮ้ยมันจะนับคะแนนที่ไหนเขาเลยไปติดตามกัน
ครับ
อืม
ทีนี้พอเขาไปติดตามกันเนี่ยเขาก็เลยพบว่าอ้าวมันหลอกนี่หว่าแต่เขาก็อยากรู้ว่าแล้วกกตมันเอาหีบไปไว้ที่ไหนเขาอยากจะไปรู้แล้วขอนับคะแนนใหม่จริงๆ
อืม
นะครับมันก็เลยเกิดปรากฏการณ์มาที่ สนามแบดมินตันเทศบาลเมืองชลบุรีเพื่อมาติดตามว่าหีบมันอยู่ไหนแล้วจะนับคะแนนใหม่ได้ไหมทันที
ครับ
พอเขามาถึงเนี่ยเขาก็พบว่าสภาพกล่องเนี่ยมันถูกขนขึ้นไปอยู่บนรถหกล้อกับรถกระบะเตรียมจะขนย้ายไปอีกที่หนึ่งพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาก็ตกใจเพราะว่าสภาพในการบรรจุหีบเนี่ยมันก็อย่างที่ทุกคนอาจจะเห็นภาพแล้วนะครับมันไม่มีการปิดผนึกที่ดีมันไม่มีการใส่สายรัด
ครับ
จนเขาก็เลยไม่ไว้วางใจว่าไอ้คะแนนเนี้ยมันมีการทำอะไรกับมันหรือเปล่า
อือฮึ
ทีนี้เขาก็เรียกร้องให้นับคะแนนรายหน่วยเปิดเดี๋ยวนี้นะครับต้องนับใหม่เดี๋ยวนี้นะครับทางกกต เขตเนี่ยกกตจังหวัดเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่มีอำนาจทำเรื่องนี้
ฮะ
นะครับมันก็ยื้อกันไปยื้อกันมาก็เอาคนนู้นมาเอาคนนี้มานะครับทีเนี้ยสถานการณ์พีคมันดันมาพีคตรงรองเลขาธิการกกตมา
อ่าใช่ครับ
นะครับซึ่งท่านก็ตอบอะไรไม่ได้เลย
ใช่เงียบเลย
<laughs> ทุกคนก็เลยงงว่ามาทำไม
เออ <chuckles> ใช่
อืม
นะครับแล้วก็ฮากว่านั้นก็คือว่าก็มีการเรียกร้องว่าทำไมไม่โทรหาคุณแสวง
อ่า
อืม
ทางท่านรองก็บอกว่าผมไม่มีเบอร์ทุกคนก็งงเอ๊ะไปใหญ่ว่ามันทำงานด้วยกันยังไงไม่มีเบอร์
นักข่าวยังมีเบอร์เลยเนาะ
<laughs> ทีนี้ระหว่างที่เขาก็มาขอเจรจาชี้แจงกันไปเนี่ยว่าเออมันต้องรอกกตชุดใหญ่มาสั่งนะก็มีพี่น้องประชาชนไปพบไอ้แบบขีดคะแนนสสห้าทับสิบเอ็ด
อืม
ครับ
ซึ่งเอกสารเนี้ยมันเรียกว่า sensitive material
อืม
ฮะ
เพราะว่าถ้าจะรู้ว่าคะแนนมันตรงกันจริงไหมมันมีการโกงหรือเปล่าเนี่ย
อืม อืม
เอกสารเหล่านี้มันจะต้องถูกเก็บและปิดผนึกอย่างดี
ครับ
อา ค่ะ
แต่เรากลับพบว่ามันมีแบบขีดคะแนนเนี่ยถูกทิ้งไว้ในถังขยะหรือทิ้งไว้กับกล่องหีบที่เขาไม่ใช้แล้วมันก็เลยทำให้พี่น้องประชาชนคาใจเข้าไปใหญ่ว่าสุดท้ายแล้วไอ้คะแนนที่มันปรากฏอยู่เนี่ยมันเป็นคะแนนจริงหรือเปล่า
อืม อืม
เมื่อคืนเนี่ยก็ถกเถียงกันแล้วมันก็เลยได้ข้อสรุปว่า เดี๋ยวทางกกตชุดใหญ่เขาจะประชุมกันสิบโมงพอมาเช้าวันนี้สิบโมงเขาก็ประชุมกัน
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะแถลงบ่ายสองเราก็เข้าใจกันว่าบ่ายสองเนี้ย เขาจะบอกผลเลย
อืม
นะครับว่า
ค่ะ
นับใหม่ได้หรือนับใหม่ไม่ได้แต่ปรากฏว่าการแถลงของรองเลขาธิการกกตคุณภาสกรเนี่ยกลับบอกว่าไอ้ที่เราบอกว่ามันเป็นความผิดปกติทั้งหมดเนี่ยเราเข้าใจผิดไปเอง
เออใช่ใช่ใช่
อืมอืม เราเราเข้าใจผิดว่าอะไรครับตามที่เขาอธิบายเราเข้าใจผิดเรื่องอะไรฮะ
แล้ว คือเขาบอกว่าไอ้ที่มันไม่ปิดผนึกเนี่ยเป็นเพราะว่าเรามายังที่เกิดเหตุไวเกินไปเขายังขนไม่เสร็จเขาเลยยังปิดผนึกไม่เสร็จ
ฮะ เขาต้องปิดผนึกก่อนขนสิ
นี่นี่ ใช่ครับประเด็นก็คือว่าเราก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้วางอยู่กับที่แล้วเรามาเจอนะ
เออ
มันวางอยู่บนหลังรถที่จะขนไปแล้วเรา
ใช่
อืม
มาเจอทีนี้ทางรองเลขาธิการกกตที่เขามาเมื่อวานคุณชนินเนี่ยแกก็ไม่ตอบรับเลยว่าไอ้ความผิดปกติทั้งหมดที่เราเจอเนี่ยมันเป็นความผิดปกติหรือเปล่าแกไม่ตอบเลยแล้วแกก็จะตอบแต่ว่าคุณไปรวบรวมหลักฐานมาคุณไปรวบรวมหลักฐานมา
อืม
อืมหน้าที่ประชาชน
ครับ ครับทีเนี้ยความผิดปกติอย่างอย่างที่สองอะครับ
ค่ะ
มันก็คือเรื่องแบบขีดคะแนนที่เขาบอกว่าอันเนี้ย มันอยู่ในซองหรือเปล่า
อืม
แล้วมันมีคนไปเอาออกมาหรือเปล่า
อืม
ซึ่งเราก็ยืนยันมีพยานหลักฐานยืนยันมีพยานบุคคลยืนยันว่าเขาเจอที่จุดทิ้งขยะจริงๆแล้วเรื่องมันตลกมากครับคือเขาไปเจอด้วยความบังเอิญคนเจอเนี่ยแกไปเอาขวดลิโพที่แจกมากิน
ฮะ
อ่า
แล้วแกก็เดินหาถังขยะแล้วแกก็เห็นว่านี่มันกระดาษอะไรวะแกเลยหยิบขึ้นมาดูแล้วแกก็ตกใจว่านี่มันคือเอกสารสำคัญนี่
ค่ะ
เฮ้ยคุณถานี่มันชัดเจนมากเลยนะว่าสวรรค์ยังเข้าข้างเราเนี่ย <laughs>
ปาฏิหาริย์อยู่ที่ประชาชนจริงๆฮะ
เออจริงๆนะเนี่ย
เรื่องนี้คือสภาพเนี่ยมันมันไม่น่ามีใครไปคุยอันนี้ต้องขอบคุณพี่พี่น้องประชาชนที่แบบแกก็แบบใจถึงอ่ะแกก็คุยเจอ
สุดยอด สุดยอด
ครับ
ที่มาของทั้งหมดเนี้ยมันคือเรื่องอะไรรู้ไหมคุณถามันคือเรื่องของกูไม่ไว้ใจ
ครับ
เออ
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
ใช่
ใช่ใช่
ขยะกูยังคุยเลยอะ
<laughs>
เออ
ใช่ใช่
อ่าแล้วทีนี้ตอนนี้เจอแล้วแล้วแล้วยังไงต่อนะคะ
ทีเนี้ยพอเจอเสร็จปุ๊บเราก็นำเรียนทุกอย่างไปว่าเฮ้ยมันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นแต่ว่าทางไอ้รองเลขาธิการกกตส่วนกลางเนี่ยเขาก็ปฏิเสธว่าไอ้ที่เราบอกมาทั้งหมดเนี่ย ไม่จริงเออเดี๋ยวเขาจะสอบสวนก่อนสองวัน เออ เราก็เลยบอกว่ามันตลกดีมันเหมือนกับเราเห็นคนเนี่ยไปขโมยของอยู่ซึ่งหน้า
อืม
อืม
แต่เราบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกสองวันเราจะค่อยมาสอบสวนในคนนี้
เออ ถูก
<laughs>
เป๊ะ
เออใช่
เออ ใช่
วันนี้ก็เลยยังไม่ได้คำตอบที่น่าพึงพอใจครับแล้วก็สถานการณ์ด่วนๆเลยที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกี้ก็คือว่าเดิมเนี่ยนายอำเภอซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่เนี่ย
ค่ะ
บอกว่าถ้าเราอยากจะปักหลักอยู่ที่นี่นานแค่ไหนก็ได้ไม่มีปัญหา
ค่ะ
อืม
เพราะเขาอายัดกล่องไว้แล้วจะไม่ให้ใครมายุ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่อยู่ดีๆเนี่ยก็มีการยื่นข้อเสนอใหม่เข้ามาว่าให้พวกเรากลับบ้านไปแล้วทิ้งตัวแทนไว้แค่ห้าคนเพื่อเฝ้ากล่อง
อืม อืม
พี่น้องประชาชนเขาก็ไม่ยอมเขารู้สึกว่าเขาก็อยากจะปกป้องคะแนนของเขาอ่ะ
ไม่ยอมแน่ล่ะ อืม ฮะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ครับทีนี้เรื่องมันก็เลยไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
เอ่อเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยมาบอกว่าเนี่ย คุณต้องแจ้งการชุมนุมนะนู่นนั่นนี่นะครับเมื่อกี้จากที่ผมคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจผมก็พยายามอธิบายกับเขาว่าโอเคณตอนนี้มันแจ้งการชุมนุมใหม่ไม่ได้แล้วเราจะขอใช้สิทธิ์ผ่อนผันเขาก็บอกว่าก็ผ่อนผันมาแล้วกันแต่จะให้ไม่ให้เดี๋ยวว่ากันอีกที
อืม
ผมก็เลย
<chuckles>
ตำรวจอันนี้ใครพูดนะฮะตำรวจพูดเหรอ
บอกว่า ใช่ตำรวจพูด
ตำรวจตำรวจพูดใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่ตำรวจพูดซึ่งผมก็เลยต้อง educate เขาว่า เขาไม่มีหน้าที่บอกว่าให้ไม่ให้เขามีหน้าที่แค่รับทราบตามกฎหมาย
อืม
เออ
อืม
ซึ่งเขาก็งงๆอยู่คงไม่เคยเจอการชุมนุมในระยะประชิดตัวแบบนี้เขาก็เลยใช้กฎหมายไม่ถูกแต่ว่าเมื่อกี้ก็เลยอธิบายให้เขาฟังว่าตามกลไกพรบชุมนุมเนี่ย
อืม
การขอผ่อนผันมันเหมือนกับการแจ้งใหม่เพียงแต่ว่าไม่อยู่ภายใต้ข้อจำกัดว่าต้องแจ้งล่วงหน้ายี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
นะครับซึ่งตำรวจเขาก็เข้าใจแล้วนะครับทีนี้
อืม
โอเค
เขาก็เลยขอมาอีกว่าเป็นไปได้ไหมที่จะขอให้ผู้มาชุมนุมเนี่ยอยู่ไม่เกินหนึ่งร้อยคนผมก็เลยบอกว่าตามวิสัยการชุมนุมเราไม่สามารถประกาศได้ว่ามันจะหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย
อ่ะ
คนจะมาเท่าไหร่ก็เท่านั้น
อืม ค่ะ
เดี๋ยวจะต้องไปเจรจากันอีกทีหนึ่งครับเพราะว่า
ค่ะ
เขาก็บอกว่าถ้าเขาไม่ยอมเนี่ยเขาก็จะใช้ไม้แข็งว่าเขาจะมาประกาศให้เลิกการชุมนุม
อ่ะอันนี้อันนี้ใครพูด
อืม
ตำรวจครับตำรวจ
offer อันสุดท้ายที่ฝั่งตำรวจบอกให้คนที่มารวมตัวกันเพื่อรอการนับคะแนนเนี่ย offer อันสุดท้ายของเขาอันล่าสุดเนี่ยเขาบอกให้ให้ทำอะไรนะ
จริงๆ offer เขาจริงๆคือให้อยู่ได้ถึงแค่สองทุ่มแล้วกลับไป
สองทุ่มอยู่สองทุ่มอยู่กี่คนฮะ
แล้วทิ้งตัวแทนไว้ เอ่อห้าคนทีนี้ผมเลยไปเจรจาว่าเราจะอยู่ด้วยทั้งหมดเขาก็เลยบอกว่างั้นควบคุมให้ไม่เกินร้อยได้ไหมผมก็บอกว่าเออผมผมก็ไม่รับอันนี้เหมือนกันเขาก็เลยบอกว่าถ้าไม่รับอ่ะ แล้วขอผ่อนผันมาแล้วกันแล้วถ้าผมไม่ให้เนี่ย ผมก็จะใช้มาตรการว่าผมจะมาแจ้งให้เลิกการชุมนุมตอนสองทุ่มตอนนี้ก็เลยวุ่นวายกันนิดหน่อยครับว่าถ้าเขามาแจ้งการเลิกการชุมนุมจริงเนี่ยก็คงจะต้องทะเลาะกันคืนนี้
ตอนนี้มีคนอยู่ประมาณเท่าไหร่คุณถาที่ที่ตรงจุดตรงนี้เลยอ่ะ
ผมว่าไม่น่าน้อยกว่าสองร้อยแล้วก็ยิ่งกลางคืนคนก็ยิ่งมาเติมเรื่อยๆ
อ่าใช่เพราะว่าคนเลิกงานแล้วก็กลับก็มาชุมนุมได้
อืม ไปทำงาน ไปทำงานแล้วก็ตามมาข้อเสนอว่าขอให้กลับไปก่อนตั้งแต่ประมาณทุ่มหนึ่งหรือสองทุ่มก็ตามแต่เนี่ยแล้วก็ทิ้งคนเอาไว้ที่เป็นตัวแทนห้าคนเนี่ยมันมีการให้เหตุผลไหมฮะว่าเหตุใดจึงจึงขอร้องอย่างนั้น
ค่ะ
เขาบอกว่าการที่คนมารวมตัวกันนะที่แห่งนี้เนี่ยมันรบกวนความสะดวกของคนบริเวณนี้ <laughs> ทำให้การจราจรมีปัญหาซึ่งจริงๆอ่ะ เออผมก็ไม่เห็นว่ามันจะมีปัญหา นะครับเนี่ยเดี๋ยวว่าจะถามพี่เจ้าของร้านที่ผมมาใช้ร้านเขาอยู่เนี่ยว่าเขามีปัญหาหรือเปล่า
ฮะ
อืม
อืม
กับการคนมาอยู่ตรงนี้พี่เขาส่ายหัวด้วย
อ่ะพี่ใส่ว่า
<laughs> พี่ก็ส่ายหัวด้วย
เอ่ออันนี้คุณถาขอกลับไปที่ข้อกฎหมายนิดนึงเราก็ดีใจมากเลยอ่ะที่มีไอรอไปอยู่ด้วยอ่ะเพราะว่ายังไงคนที่คนที่รู้กฎหมายดีแม่นกฎหมายก็ก็ช่วยช่วยพี่น้องเราได้เยอะ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันไอ้อันสุดท้ายที่ที่ด้วยสื่อสารกับตำรวจและพูดไว้ว่าอาจจะต้องใช้ไม้ในการที่อาจจะต้องมาควบคุมการชุมนุมให้ออกไปนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คนก็เริ่มกังวลว่าเออก็ไม่อยากให้ประชาชนต้องต้องเกิดการปะทะนะมันจะเป็นยังไงเนี่ย
ก็ผมคิดว่าเรื่องการชุมนุมเนี่ยตอนนี้ผมก็เหมือนรับหน้าที่เป็นทีมเจรจา
ครับ
โดยไกลๆไปแล้วผมรับว่า ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำอะไรมาคุยกับผมก่อนแล้วเราข้อกฎหมายมาคุยกัน
อ่า
โอเค
เออเพราะว่าจริงๆเนี่ยต่อให้คุณมาแจ้งให้เราเลิกการชุมนุมเนี่ย
อืม
ถ้าเราไม่เลิก
อืม
คุณจะต้องไปขอศาลก่อนว่าเราชุมนุมไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า
อืม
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 เออคุณไม่สามารถที่จะเข้ามาจับกุมไล่รื้อเราได้โดยโดยทันที
อือฮึ
อืม
เราก็ทำหนังสือขอผ่อนผันไปด้วย
อืม
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตำรวจไม่มีตุกติกอะไรเนี่ยผมคิดว่าคุยกันด้วยข้อกฎหมายก็น่าจะราบรื่นดีนะครับ
ค่ะ
โอเคโอเค
อืม คือจริงๆแล้วว่าเรื่องเนี้ยมันจบได้แล้วอะมันไม่ได้ต้องถึงมาถึงขนาดนี้ไง
ใช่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 